อันนี้น้องตังกำลังแปรงฟันครับ แปรงแปรงฟันแปรงดีๆครับลูก แปรงเออแปรงลงล่างด้วยแปรงลงล่างด้วย อ่าอ๋อเกลี้ยงไหมเกลี้ยงไหม โอ้เกลี้ยงจังเลยโอ้ โอ้ โอ้ เก่งไหมโอ้ยเบาๆลูกเบาๆลูกอ๋อ เก่งปะ เก่งจังเลยเก่งจังเลยพอยัง บ้วนปากไหมครับบ้วนปากไหมครับ บ้วนปากครับ อืม อ่าบ้วนปาก บ้วนปากยัง
อาอุ่น
นะ
อาอุ่น
น้ำอุ่นเหรอ อ่าบ้วนปากก่อน บ้วนปากครับอ่ะ เสร็จยังอะครับเสร็จยังครับ เสร็จยังครับ อ่ะบ๊ายบายก่อนไปแล้วครับ บายครับ